เอาเอียนี่แหม เข้าป่าเข้าดงอย่าเว้าเรื่องผีเรื่องสางแหม
จั่งแม่นเจ็บเนาะขากูนี่
เฮ็ดจั่งใดต่อเจ้
อย่าทำโตมีพิรุธ
เฮ็ดอิหยังกันล่ะนั่นน่ะ
กูบ่ฮู้
ซุมข้อยพากัน
ซุมข้อยพากันมาอาบน้ำ
อีกหลังหนึ่งใส่หม้องใดดีน้อ
คันซั้นก็เมือ พี่บ้าได้ไปผู้เดียวโลดป่ะเฮาเมือ
อ้ายศักดา
อ๋อ เสกท่าเอื้อยแหน่ เสกท่าเอื้อยแหน่เสก เสกอืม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 
เจ๊แตนข้อยหิวข้าวแฮงแฮงตอนนี้นะ
นกเอี้ยง
อีแดงลูกพ่อ เกิดอีหยังขึ้น แต่ว่ามันสิมีอีหยังล้มงัวได้เป็นโตเลยปานนั้น กินเครื่องในงัวเข้าไปพร้อม
คือเรื่องมันเป็นจั่งซี้
ยายเสือ มันตายหรือยัง
ข้อยก็บ่ฮู้คือกัน
ฮู้บ่ว่าซุมข่อยเจออีหยัง
แล้วซุมโตเจออีหยัง
มันอยู่บ้านใกล้ๆเฮานี่ล่ะชื่อว่าไอ้ โสระยาแหม
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง หมู่บ้าน นอนเล่นพัฒนาสุหมู่สุคนเด้อครับเด้อ
ห่วยมันก็อยากเห็นนี่แหละเนาะ อย่างน้อยเฮาก็
กาดว่าแต่สิออกอาละวาด
มีหยังกินแหน่เชฟ ช่วยแนะนำข้อยแหน่
ครับหมู่ผมบ่มีหม้องนั่งครับ
แม่นแล้วครับเก้าอี้มีแค่สอง เฮามากันสามคนเด้อครับเฮ้ยโตบ่ฮู้อีหยัง จานธรรมดาก็แสดงว่าอาหารน่ะบ่แพงร้านนี้น่ะ
รักก็เหมือน หนังสือเล่มหนึ่ง อย่าเพิ่งรีบร้อนด่วน ตัดสินใจ ให้เวลา ค่อยเป็นค่อยไป ลองถามหัวใจ ว่าใช่ไหม เออ